สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เราพาทุกท่านนะครับมาอยู่กันที่เขาปัทวีอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีครับ
ทับทันเมืองประวัติศาสตร์ ตลาดนัดดังโคกระบือ เลื่องลือผ้าทอ หลวงพ่อเคลือบศักดิ์สิทธิ์ งามวิจิตรเขาปัทวี
จากคำขวัญนะครับของอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีนะครับสะท้อนให้เราเห็นได้เลยว่าเขาปัทวีที่แห่งนี้นะครับเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนและของชาวบ้าน ที่มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ และพุทธศาสนาเป็นอย่างมากนะครับ
ค่ะ และในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดเขาปัทวีกันค่ะ
เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับ ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านในถ้ำพร้อมๆกันนะครับ ตามมาเลยครับ ตอนนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับ ไปเข้าถ้ำนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังพาทุกท่านนะครับ ไปรับชมถ้ำนะครับ ที่อยู่ที่เขาปัทวีนะครับ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่ในถ้ำพุทธประวัติของหลวงพ่อสมควรค่ะ
นะครับภายในถ้ำนะครับก็จะจัดแสดงนิทรรศการนะครับของพระพุทธเจ้านะครับ ซึ่งจะแสดงตั้งแต่พระพุทธเจ้าประสูตินะครับตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานนะครับ ซึ่งในถ้ำแห่งนี้นะครับ ก็จะแสดงไว้ทั้งหมดทุกนิทรรศการเลยครับ
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยู่ในวัดเขาปัทวีนะคะ และน่าสนใจ ก็จะขอเชิญชวนให้ เพื่อนๆมารับชมแหล่งเรียนรู้นี้นะคะ
ที่นี่ก็คือถ้ำพุทธประวัตินะครับ อันนี้เป็นรูปของที่พระพุทธเจ้า ประสูติ พอไปประสูติแล้วอายุ 29 ปีพระพุทธเจ้าก็ เจ้าชายสิทธัตถะก็ออกบวชมาทางด้านนี้ บำเพ็ญทุกขกิริยา พอบำเพ็ญอยู่ 4 ปีก็ตรัสรู้ มาด้านนี้ครับ พอตรัสรู้ ก็พิจารณาแล้วก็ แสดงธรรมให้ปัญจวัคคีย์ทั้ง 5 ฟัง พอแสดงธรรมเสร็จ ก็ดำรงขันธ์อยู่ได้อายุ 80 พรรษาก็ปรินิพพาน ทางด้านนี้ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านป้าไพเราะนะครับ
ค่ะ ซึ่งร้านป้าไพเราะนะคะ ตั้งอยู่ที่หน้าวัดเขาปฐวีอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีค่ะ และห่างจากโรงเรียนตลุกดู่วิทยาคมเพียงแค่ 3 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ
หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าเราพามาที่ร้านป้าไพเราะทำไม ซึ่งร้านป้าไพเราะเนี่ยนะครับเป็นศูนย์การเรียนรู้ประจำชุมชนนะครับ ซึ่งจะ มีส่วนช่วยในการอบรมนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งการเรียนรู้ในการตัดเย็บเสื้อผ้านั่นเองครับ
ค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยครับ
แหล่งเรียนรู้ในชุมชนใช่ไหม
ใช่ครับเป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชนครับที่เราสามารถเอานักเรียนมาเรียนรู้อะไรที่นี่ได้บ้างครับ
อืมโอเค ก็ ในชุมชนเนาะในเขต area เนาะเขาผลีเนาะตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งที่ทำผลิตภัณฑ์ garment เกี่ยวกับเรื่องของผ้าทั้งหมดเนาะซึ่งไอ้วงจรการทำ garment เนี่ยมันมีหลายอย่างที่มัน มีความแตกต่างกับระบบในโรงเรียน ระบบในโรงเรียนเราก็อาจจะสอนวิชาต่างๆ แต่มันก็จะมี skill บางอย่างที่มีที่นี่อยู่ โดยที่ในโรงเรียนไม่มี ซึ่ง skill พวกเนี้ยมันเกิดจากประสบการณ์
อืม
แล้วก็ความเชี่ยวชาญ เราเหมือนที่ได้ถ่ายวิดีโอไปเมื่อกี้นะพี่ๆของ แต่ละคนที่เขาเย็บผ้าเนี่ยเขาเย็บกันมานาน มันก็จะ
เขียนว่าตัดแต่ง
ผ่านการลองผิดลองถูกมาเยอะมากจนเขารู้แล้วว่าทางที่ถูกเป็นยังไง
หืม ไม่ทำอะไรเลย ซักเออแล้วก็ทาจัดเรื่องป้าย
ประมาณเนี้ย ก็
ไอ้พวกไม่ใช่ไหมตัดป้ายแล้วก็ลง
คิดว่าเป็นอีกแง่มุมหนึ่งที่ เยาวชนหรือคนรุ่นใหม่ถ้าเกิดว่าได้มาทำที่เนี่ย
ไม่ต้อง ใส่แล้วพอดี
ก็จะ
ใส่แล้วหลวมๆหน่อยก็ไปซักแล้วลงแป้งมาแต่งแล้วก็มาแต่งลง
เห็นอีกแง่มุมหนึ่งว่าวิชาชีพเรื่องของช่างเย็บผ้าเนี่ย ก็สามารถทำมาหาเงินได้เนาะแล้วก็สามารถ มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้
ขอบคุณนะครับ
เรียนขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับคุณครับ